เปิดมีด นะครับวันนี้ก็ปลายเดือนแล้วนะ <laughs> ตังค์ก็หมดกันแล้ว นะครับ นะก็ของเข้ามาปลายเดือนหนึ่งชิ้นนะครับมาจาก A-Toy นะครับ A-Toy ก็ ซื้อขายกันประจำนะน้องนี่ A-Toy ก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะฮะเจ้านี้โอ้โหสุดยอด ก็นี่เขาส่งให้ก่อนด้วย <laughs> ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ครับ ออฟสวัสดีครับออฟไปไล่ดู Candy Toy แพทเลนเจอร์ให้ด้วยนะ <laughs> ล่อไปซะ นะครับ ก็เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาบอกเขาจ่ายวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวคลิปให้เขาดูด้วย ซื้อกันบ่อยไงก็เลยเขาก็เลยให้ มีลดมีอะไรด้วยนะ มีลดราคาค่าส่งอะไรให้ด้วยนะ ซื้อมันบ่อยๆซื้อหลายลายเขาก็ขายหลายลายด้วย ส่ง EMS นะโอ้ ฮะ เอาว่าไง งานผมอยู่ ไม่ถึงไม่เป็นไร นะครับอ้าวแบทแมนปืนสวัสดีครับ เพราะผมไลฟ์อ๋อไลฟ์เกมเหรอดีดีเจ๋งเจ๋ง เอ้ยเดี๋ยวไปดูอ๋อมีไลฟ์เกมใน YouTube เหรอ stream เกมเหรอเป็นนัก stream เกมแล้วเหรอ Sure นะครับก็ โอเรรังเรโหห่อดีนะห่อดีจริงๆนะครับออฟว่าไง ผมไลฟ์ในเฟซในไหนใน Facebook เหรออ๋อแฟนเพจด้วย ยอดเยี่ยม นะครับไปติดตาม Facebook แฟนเพจของออฟได้นะ Off Channel เป็น อ๋อ โอเคนะครับไปติดตามออฟกันนะ นะแบทแมนปืนติดตามได้ เป็น Facebook แฟนเพจ ใส่เขาอ่านหนังสือพิมพ์พี่ไม่ซื้อหนังสือพิมพ์มาหลายปีแล้วนะจริงๆไม่ได้ซื้อเลย นะครับ หลายปีแล้ว นี่ก็อยากจะจัดอยู่แล้วแหละแต่ว่า เห็นเขาลงขายพี่ก็เลยจัดเลยดีกว่านะครับเป็นงาน กันดั้ม G Frame นะแต่ว่าพี่จะเน้นเจาะเฉพาะ UC 0079 นะครับกันดั้มครับ พี่ก็รีวิวไว้แทบจะทุกตัวนะในไลน์ของ ไม่ใช่ทุกหมายไม่ได้หมายความว่าทุกตัวที่ออกนะครับทุกตัวที่มาจากปี 2079 หรือว่าเป็น กันดั้มภาคแรกนะ แล้วก็มีอันนี้ก็ไม่ได้ปรากฏตัวในอนิเมะหรอกแต่ว่ามันปรากฏตัวในเกมในสื่อหลายสื่อนะ ในการ์ตูนมังงะในเรื่องราวนวนิยายแล้วก็มี นะครับตัวเนี้ยค่อนข้างจะโด่งดังแต่ว่าไม่ได้โด่งดังในการ์ตูนที่มีอาบูโรเล นะครับคือเขามีเรื่องราวของเขานะ มีชินมัตสึสกะเนี่ยหลายเรื่องประวัติศาสตร์ยันยาวนานของกันดั้ม นะฮะ เอาบอกว่าเดี๋ยววันที่4ตุลาคมมีงานเหรอ โอ้มีงานคอสเพลย์โอ้แจ๋วแจ๋วคอสเนาะ คอสเป็นกันดั้มไปหน่อย <laughs> นะครับตัวเนี้ย เป็นเว็บที่เท่าไหร่ไปแล้วไม่รู้ นะพี่ก็รีวิวมาตลอดนะเรื่อยๆนะสำหรับตัวที่ออกเป็น MS06 R2 นะฮะ R2 จอห์นนี่ไรเดนนะครับจอห์นนี่ไรเดนเขาเรียกระดับ S Pilot ของ Zeon นะครับแต่รุ่นไอ้ลายเนี้ยเขามันจะหนาๆหน่อย แต่ว่าถ้าคนที่เขาไอ้นั่นมีฝีมือเนี่ยเขาจะไปโมเขาให้มันแหลมน้อยลง นะครับระดับ S Pilot จะมีเขาเรียกว่าเขาแล้วกันไม่รู้เขาเรียกว่าเขาเปล่า นะฮะก็มีเฟรมหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีตัวเกราะ หนึ่งอันนะถึงจะประกอบกันได้นะคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เขาบอกมันยุ่งยากแต่พี่ก็โอเค นะส่วนมากพี่ไม่เคยใช้ไอ้ตัวโครงเดิมเลยก็เอากรอบจากตัวเนี้ยมาใส่ตัวนี้นะครับ เบอร์10นะครับจอห์นนี่ไรเดน แล้วก็นี่แม่งออกมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพี่มีเก็บไว้2ตัวแล้วไงพี่ก็เอาอีกตัวก็ได้วะจะได้ครบ3นะส่วนมากซีออนเนี่ยเขาจะมีออกปฏิบัติการกันทีละ3เครื่องนะครับสำหรับ ตอนแรกเลยสำหรับภาคอามูโรเลก็มี ซี แซก3เครื่องนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บโดม3เครื่องก็ไม่เอาละ <laughs> โดมก็ได้ไปอันตัวเดียว นะครับแต่ว่าแซกุหรือว่าซักกุในพี่ชอบอยู่แล้วนะออกมาก็เก็บอีก นะฮะไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ อ๋อ G-Frame นี่จะเป็นชุดที่10แล้วเนาะ นะหมายเลข10 G-Frame 10นะครับมี3ตัวนี่มีอีกตัวหนึ่งก็คือกันดั้มนะ เป็นกันดั้มอะไรเนี่ย ตัวเล็ก เป็นกันดั้มแต่ภาคใหม่ๆหน่อย นะกันดั้มแล้วก็เป็น แซก ของจอห์นนี่ไรเดนแล้วก็แซก ธรรมดา3ตัวด้วยกัน นะครับอ่านแล้วกันตัวไหนกันดั้มอะไร นะแต่ว่าพี่ก็เก็บเฉพาะ ที่มาจากปี One Year War เรื่องถึงสงคราม1ปีไม่ง่ายภาคแรก นะฮะอันนี้ก็มีในอนิเมะด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีในอนิเมะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำเป็นอนิเมะที่มีภาคของจอห์นนี่ไรเดนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูนิวหาดูใน YouTube ก็ไม่เจอแต่ว่าเป็นการ์ตูนมังงะอนามี เคยอ่านอยู่สนุกนานแล้วหลาย เกิน10ปี20-30ปีได้แล้วมั้ง นะสำหรับการ์ตูนเรียกการ์ตูน side story ของสงคราม1ปีนะครับจอห์นนี่ไรเดน เชื่อได้มันต้องออกชินมัตสึสกะมาอีกแน่ เขาเรียกระดับ S Pilot นะครับโครงเขาก็จะตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนสีแค่นั้นเอง นะแต่ไม่รู้อาวุธจะเปลี่ยนอีกเปล่าอ๋อใช่แต่ว่าจะมีที่ไม่เหมือนก็คือ ตรงส่วนของขานะครับอันนี้จะมีการเพิ่มเครื่องยนต์เครื่องขับดันขาจะไม่เหมือนกันนะ ขาของตัวสกุธรรมดาจะเรียบๆตัวนี้จะมีการแต่งแบบ ดูไม่ค่อยเห็น นะครับขาจะใหญ่ขึ้น คือเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับMS 06F นะฮะ นี่อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย Revive Revive หรือจะหมายความว่า Revive แปลว่าคืนชีพใช่ไหมใช่ป่ะออฟ Revive วันนี้สี่วันนี้สี่ Revive หมายถึงคืนชีพฟื้นคืนชีพใช่ไหม บอกได้เลยว่า กันดั้มมีหลายตัว ถ้าเอายุค โอ้เยอะมากอะครับ ยุคใหม่มาตาย <laughs> น่าจะนะ Revive นะ น่าจะเป็น คือมึง พิมพ์สักเท่เลย Revive กูตกใจ <laughs> จริงๆมึงเอาของเก่ามาทำใหม่นั่นเองนะฮะใช่ไหมพี่ดูแล้วอ่ะ นะครับเอาวงอาวุธอะไรต่างๆนะมันตัวเดิมที่เคยออกมาแล้วแหละครับน่าจะพี่เคยรีวิวแล้ว นะก็คือมาขายอีกรอบนะครับสำหรับคนที่อาจจะตามไม่ทันหรือพลาดไปก็มาเก็บตัวนี้แทนนะแหม Revive <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆอยากให้ Revive ตัวหนึ่งคือกันดั้ม RX 78นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะว่า ตัวเดิมอ่ะโครงมันอ่อนมากเลยอยากได้โครงนั่นแหละ นะ หรือว่าจะแต่งสีใหม่หรือแต่ว่าดูแล้วมันเอาตัวเดิมมาแหละน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ Revive เชียวไว้ โอเค Revive ก็ Revive นะไม่สนหรอก โอเคนะครับ2คน2ไลค์เดี๋ยวคืนนี้พี่น่าจะประกอบเลยแหละ นะแต่ว่าจะไม่ทำคลิปตอนที่ ประกอบเหมือนก่อนๆแล้วนะเพราะพี่ว่ามัน ไม่รู้เด็ก มัน2กล่องใช้เวลานานนะ ก็คงจะประกอบเสร็จแล้วก็เอามาดูกันเลยนะครับเป็นรีวิวก็คงใช้เวลาไม่นาน ไม่ใช้เวลาไม่นานหมายถึงตอนรีวิวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะน่าจะลงมือเลยคืนนี้ นะน่าจะเสร็จไม่นานหรอกนะครับก็รอชม ถ้าคืนนี้หรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน นะครับก็คงเท่านี้นะมาเปิดพัสดุดูกันสำหรับ ปลายเดือนปลายเดือนกับกันดั้มกันดั้ม กันดั้มแต่ไม่มีกันดั้มเลย <laughs> นะเป็นพวกชื่นชอบตัวร้ายครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye ใครสนใจไปติดตามออฟนะฮะนะ ใช่ไหมครับฟื้นคืนชีพใช่รีไวท์ใช่ใช่ถูกต้อง รีไวท์เท่ไว้